บาวแดงจับจริงแจกจริงผมได้เป็นเศรษฐีทองล้านแล้วครับ
บาวแดงจับจริงแจกจริง
จับจริงแจกจริงและยังคงแจกหนักแจกต่อเนื่องอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ไม่ยากรีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซยิ่งส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากมาร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีเศรษฐีทองล้านคนต่อไปกับบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
เธอรู้อะไรหรือเปล่าจริงๆแล้วอะช่วงนี้มีคนมาจีบหนูเยอะมากเลย
กี่คน
ประมาณหกคน
วันละหกคน
ไม่ใช่หกคนต่อวันหกคนต่อชั่วโม
โอ้โห
ง ก็คงคิดว่าหนูสวยมากละมั้งอันนี้ไม่ได้บอกอันนี้อวด
จ้า
ก็เหมือนกับคาราบาวนี่แหละค่ะเขาจัดหนักจัดเต็มตลอดปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะช่วยคนไทยไปต่อยอดสร้างอาชีพกับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสี่ คาราบาวแดงราคาสิบบาทเท่าเดิมดื่มคาราบาวแดงหรือคาราบาวคันโซคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
และตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์ลาย Limited Edition คันที่ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด งั้นเราไปลุ้นกันเล
ไปลุ้นกันเล
ย
ย
โกยเลยเอาโกยไปค่ะอุ้ยได้หรือยังเอ้ย
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้
อ่ะวันนี้ใครจะได้รถมอเตอร์ไซค์สวยๆไปมารอลุ้นกันได้เลยได้หรือยังคะเอ้ย
ว อ่า เนาะได้แล้วได้อีกแล้ว
ผู้โชคดีก็คือคุณพงศักดิ์ยอดดนตรีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
กติกาลุ้นล้านและมอไซค์สามร้อยคันง่ายๆแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงหรือฝาคาราบาวคันโซส่งที่กล่องรับฝาชิงโชคและร้านค้าที่ร่วมรายการแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด